เมื่อกี้เขาแนะนำตัวแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วกด
โอเคก็อยากให้เล่าเหมือนแบบประสบการณ์ที่เคยไปประกวดมาว่าเราผ่านมากี่เวทีอะไรเงี้ยก็ลองเล่าเล่ามาก่อนที่จะมาถึงตรงนี้
ค่ะ ก็ประสบการณ์การประกวดร้องเพลงนะคะ หนูก็ ประกวดมาหลาย หลาย แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ประกวดมาหลายเวทีเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไปประกวดแล้วก็ไม่ ไม่เคยชนะ แล้วก็ไม่เคยได้ ได้เงินเยอะขนาดนี้มาก่อนค่ะ ก็ถือว่าหนูได้ก้าวผ่าน เหมือน เหมือนมันจะมีเส้นอยู่ในชีวิตหนูอะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนหนูได้ก้าวผ่านมันมาแล้ว เป็น เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไร แต่ว่าหลังจากวันนี้หนูจะมั่นใจในตัวเองให้ได้ดีกว่าเดิมค่ะ
ที่ว่าแบบประกวดมาหลายเวทีเนี่ยถึงเกินร้อยไหมถึงเกินร้อยเวทีไหมครับ
ก็เกินนะคะ แต่มันเป็นเวทีแบบงานวัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วแบบเมื่อกี้ตอนตอนที่ร้องอะกลัวแชมป์คนไหนที่สุดที่เจอมาทั้งสี่คน
อ่า ถ้าถามว่าเมื่อกี้กลัวแชมป์คนไหนที่สุด หนูกลัว พี่ พี่ปิ่นกับน้องป่านค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงเหมือนกัน แนวทางมันจะคล้าย ๆ กันค่ะ
แต่เราก็ซัดปิ่นกับป่านลงไปคู่แรกเลยเนี่ย
หนู ตอน ตอนเขาเปิดไอ้ตรงป้ายมาอะค่ะว่าเจอพี่ปิ่น แล้วก็มาเจอป่านอีก หนูเหงื่อตกแบบ โอ๊ย ทำยังไงดี จะผ่านได้ยังไง อย่างเงี้ยค่ะ
อะแล้วพอแบบเราพอเรารู้ว่าเราชนะทั้งปิ่นทั้งป่านได้
มองกล้องนะพยายามมองกล้อง
เราชนะเราชนะปิ่นปิ่นคนแรกเนาะ
ใช่ค่ะ
ชนะด้วยเพลงอะไร
ก็ชนะพี่ปิ่นด้วยบทเพลงมือถือไมค์ไฟส่องหน้าค่ะ
อืมแล้วน้องป่านล่ะ
อ่า น้องป่านชนะด้วยเพลง น้ำตาน้องเพ็ญค่ะ
อันนี้ก็คือสองคนที่เรากลัวที่สุด
ใช่ค่ะ
แล้วตอนแบบที่เรากรรมการพี่โอ่งบอกว่าชนะเนี่ยเรารู้สึกยังไงที่เราชนะคนที่กลัวที่สุด
โอ้โฮ ตอน ตอนที่คณะ ท่านคณะกรรมการบอกว่าชนะนี่คือ หนูอะตอนแรกหนูไม่หวังค่ะ หนูก็คิดว่าตัวเองอะทำดีที่สุดแล้ว จะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ท่านคณะกรรมการ ก็รู้สึกว่าพอใจกับผลงานตัวเองแล้ว แต่พอประกาศมาชนะ ก็คือหนูเข่าอ่อนเลยค่ะ <laughs> แต่ก็พยายามแบบว่า อะ สู้ ๆ เราต้องทำคนต่อไปให้ได้ดีกว่าเดิม อย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพอพอเราได้แสนหนึ่งเนี่ยพอช่วงช่วงที่ชนกับพี่กุ้งเนี่ยกดดันไหมคู่สุดท้าย
ก็ช่วงที่ชนกับพี่กุ้งขึ้นมาแรก ๆ ก็ค่อนข้างที่จะกดดันค่ะ แต่ ว่าก็พย พยายามบอกตัวเองว่า เออ ไม่เป็นไร เราทำให้ได้ดี ให้ เราทำให้ได้ดีที่สุดก็พอ ไม่ต้องไปกดดันตัวเอง เพราะว่าอย่างน้อยการร้องเพลงใครมีปืนเถื่อน ณ เมื่อกี้จะเป็นใครมีปืนเถื่อนที่เป็นใครมีปืนเถื่อนเดียว เพลงเดียวของหนูในรายการ ก็คิดว่าอยากจะทำใครมีปืนเถื่อนออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ก็คือใช้เพลงใครมีปืนเถื่อนชนะพี่กุ้งไป
ใช่ค่ะ
แล้วเพลงเนี่ยเราร้องบ่อยไหม
ก็ที่จริงใครมีปืนเถื่อนเป็นเพลงที่หนูร้องตั้งแต่ประมาณสัก ม. 1 ม. 2 ค่ะ แต่ว่าหยุดร้องเพลงนี้ไปนานมาก เพราะว่าขึ้นเสียงสูงไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าไม่ ไม่ค่อยมั่นใจในการที่จะร้อง แต่ว่าที่เลือกหยิบใช้บทเพลงนี้ในเวทีนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เราเก็บ เก็บไว้ในคลังนานเกินไปแล้ว ต้องแบบเอาออกมาใช้ ต้องงัดออกมาใช้แล้วค่ะ เพื่อเอา 100,000 บาทมาให้ได้ค่ะ
แล้วเราก็ได้แล้ว
ค่ะ
โอเคถามอะไรอีกดีอะ
ไม่รู้
เทคนิคแนะนำคนอื่นไหมเราได้ประสบการณ์อะไรจากการแข่งในรอบแรกรอบนี้มั้ง
ก็ประสบการณ์จากการแข่งรอบแรก
เลย
ค่ะ ก็ประสบการณ์จากรอบแรกนะคะ หนูก็ได้เยอะมากค่ะ ได้คำแนะนำจากท่านคณะกรรมการมาเยอะมากค่ะว่า หนูควรจะร้องแบบ แบบนี้นะ ร้องเพลงประมาณนี้หนูทำได้ดีกว่า แล้วก็ได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งว่าความกดดันไม่เป็นประโยชน์ค่ะ คือหนูควรจะทำใจให้สบาย ๆ และร้องออกมาให้เป็นตัวเองให้ดีที่สุด อันนั้นน่ะค่ะ
แล้วในในรอบรอบที่สองเนี่ยเราจะเตรียมตัวอะไรยังไงแล้วก็จะแบบพกความมั่นใจอะไรมาขนาดไหน
ค่ะ ก็ในรอบที่ 2 นะคะ อย่างแรกเลยหนูจะไปรักษาเส้นเสียงตัวเองก่อนค่ะ เพราะว่าตอน ก่อน ก่อนมาเนี่ยค่ะ เส้นเสียงหนูอักเสบ แล้วก็เสียง ค่ะ ก่อน ก่อนมารายการชุมทางดาวทองนี่คือเส้นเสียงหนูอักเสบค่ะ มันใช้การไม่ได้ไปประมาณเกือบเดือน เพราะว่าเสียงแหบมาก ไม่สามารถร้องเพลงได้เลย ขึ้นสูงก็ไม่ได้ ร้องก็ไม่ได้ ตอนแรกหนูก็กังวลว่าถ้าหนูมาอัดรายการ ถ้าเป็น Group A เลย หนูจะร้องได้ไหม แต่ว่า พอ จับฉลากออกมาแล้วก็ได้ Group A เลย หนูก็เลยบอกว่า อะ งั้นเราต้องทำให้ได้ หนูก็เลยอัดยามาค่ะ ก็รู้สึกว่าหนูจะไปรักษาเส้นเสียงตัวเองก่อน เพื่อให้ตัวเองพร้อมกว่าเดิม แล้วก็จะซ้อมให้ดีที่สุดค่ะ
คิดว่าเลขสี่เป็นเลขนำโชคไหม
ย เลข 4 ใช่ไหมคะ?
เพราะว่าเราเป็นคนที่สี่
อ๋อ
แล้วเราก็เราก็อยู่กลุ่มคนที่สี่แล้วก็อะไรวะเมื่อกี้มีสี่สี่สี่
เทปสี่
เออคนที่สี่เทปสี่แล้ว
อ๋อ
สี่โมง
ก็ สี่โมง
จริงเหรอคะ?
ที่แสนได้แสน
ที่จริง ที่จริงวันนี้หนูไปดู อ่ ดูดวงใน LINE ดูดวงมาค่ะ เขาบอกหนูว่าเลข 2 กับเลข 4 จะเป็นเลขนำโชคของหนูวันนี้ หนูก็เลยเลือกป้ายที่จะไปเจอกับแชมป์อะค่ะ เป็นเลข 2 กับเลข 4 ก่อน แต่มันดัน <laughs> ได้ ได้คนที่หนูกลัวที่สุดมา แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเลขนำโชคของเราจริง ๆ แหละ เราถึงมีวันนี้ได้ค่ะ
สี่สอง โอเค แล้วแบบ แบบพูดทิ้งท้ายให้นิดหน่อยแบบเหมือนแอบได้ยินมาแบบทีมงานบอกว่าเราอะอยู่เทปที่สี่
อาได้ค่ะ
คนที่สี่แล้วก็ตอนที่อัดเนี่ยสี่โมงอะไรเงี้ยว่าไป
ได้ค่ะ ก็เมื่อกี้หนูแอบได้ยินทีมงานพูดมาค่ะว่าหนูเนี่ยเป็นเทปที่ 4 แล้วหนูก็ร้องเป็นคนที่ 4 แล้วตอนแสนแตกเนี่ยก็เป็น 4 โมง ก็คิดว่าเลข 4 เนี่ยอาจจะเป็นเลขนำโชคของหนูก็ได้ค่ะ
อ่าโอเคข้างล่างเนื้อน่ะ
โอเคครับ
พี่ตุง
ขอบคุณค่ะ
แต่ต้องถ่ายแนะนำป้ายใหม่นะ
ทำไมอีกอะ
เป็นตัวไดเปลี่ยนโลโก้
พ่อมึงตาย.